สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมโอครับ
ผม Focus ครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง Focus and O นะครับ
เราจะมาทำปีโป้กันนะครับเราจะทำปีโป้เป็นรูปทรงขวดนะครับ จะไปดูกันว่าจะทำสำเร็จหรือไม่ไปชมกันครับ
จริงมาเจ้า ปีโป้
ปีโป้รสองุ่นกี่อันก็ได้ แล้วแต่คุณหม้อ น้ำ1 ขวด
เบืองอันนี้ดีกว่า
พอโอ้โหมันคงจะเต็มนี่มั้งครับ เอาน้ำจากนี่สิครับมันถึงจะตวงพอปริมาณ
เหรอ เนี่ย อันจริงมาดูเช้าอย่าลืมไปฟังนะครับ
อาทิจันโจอาทิจันโจ
เพลงอะไร โอเคครับได้แล้ว
แกะปีโป้ใส่ทั้งหมดเอาไป ทำไงต่อวิธีต่อไป
นี่ไง เฮ้ย ลืมคำเตือน
คำเตือนควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำและห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
ปิดก่อนเอาใหม่ เปิด แค่นี้พอ ไม่ต้อง ครับ มาแล้ว
เราตั้งกล้องไว้นะครับ
ให้น้ำมันเดือดนะครับ
มาทำกัน มันก็จะค้นมันตลอดเวลานะ โอ้น่าจะจืดอยู่อะปีโป้เนาะเราไป ทดลองตอนแรก2 อันนะ ก็รอนะครับ นะครับ รอ ตัดไปตอนละลายให้เป็นสีม่วงกันก่อนนะครับ อย่าเอามันขึ้นมา เราขึ้นมาติดหม้อมันจะติดหม้อให้เราออกไม่ได้
โอ้ ไม่มองเห็นหน้าเลย เดี๋ยวไปนะตั้งขึ้นมา
เดี๋ยวแกะอันนี้ให้
โอเคครับ ตอนนี้มันยังไม่เป็นสีม่วงเลยน้ำยังไม่เดือดนะเนี่ยมันยังไม่เป็นฟองเลย มันเริ่มม่วงแล้วนะครับดูเห็นปะ ไม่เห็น น้องๆแบบอย่าเลียนแบบนะ ตอนนี้เรามีผู้ใหญ่10คนยืนอยู่ด้านหลังนะ เข้าใจปะ
ขี่โม่ ตั้งแต่ทำคลิปเมื่อวานก็โม้ขึ้นเยอะเลยนะครับ
เนี่ยไอเนี่ยมันแกล้งผมแม่งแบบหัวร้อนเองอะ
มีน้ำม่วงแล้ว ลูกศิษย์ตาม
ทุกคนก็งงอะไรโควิดนะ ไอคลิปนั้นทำตั้งนานนะขี้เกียจตัดต่อไง ขอโทษด้วยนะ ผู้เล่นยอม
หยอกเยอะ
ผมว่าขยันตัดต่อมากนะครับ ผู้เล่นนะหยอกนะ
สมัครเป็นทีมงานได้นะ ที่ www.com นะ
ฝากลิงก์ไว้นะ www.com นะครับ จริงจังนะครับ สมัครทีมงานก็ มาได้ครับ
คอมเมนต์มาใต้คลิปนะเดี๋ยวผมเปิดให้ทุกคลิปเลย สงสัยอะไรทำไมทุกคลิปไม่เปิดเปิดไม่เป็นเพิ่งเปิดเป็น
น้ำม่วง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  วนดู เป็นไง ผมชิมครั้งแรกเนี่ย ทดลองอะไรก็ไม่รู้อะดูรายการอะไรนะ
สองหนุ่มครอบครัวมหัศจรรย์
สองหนุ่มเข้าครัว
มันไม่ถูก ปิดแก๊สปิดแก๊สปิดแก๊ส
เดี๋ยวเราปิดแก๊สนะ
เราจะให้คุณกัดปิดแก๊สนะครับ ดังนะครับดัง
เดี๋ยวเราทำเป็นภาพเร็วนะมันนานโอเคหนึ่งวันต่อมา คือว่าที่เราทำไปเมื่อกี้นะครับคือมันเฟลนะครับ เพราะเราใส่น้ำเยอะเกินไปนะครับ เสียดายมาก เราต้องใส่น้ำน้อยกว่านี้มันถึงจะเป็นเยลลี่พวกผมใส่เยอะเกินไปนะครับมันก็เลย เป็นน้ำเลยครับมันก็ไม่ได้ครับ โอเคใครอยากให้ผม ทำอีกนะครับ <laughs> เป็นไรถ้าใครอยากให้ผมทำอีกนะครับก็ บอกกันมาได้ครับคอมเมนต์มาได้นะครับทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับสวัสดีครับ